ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นวันแม่สวยๆกันนะคะ วันนี้เราจะใช้พิมพ์วุ้นดอกมะลิแบบนี้ค่ะ เป็นวุ้นดอกมะลิช่อขนาดสี่เซนนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นป้ายคำว่ารักแม่ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้แพ็กเกจกล่องหกหลุมด้วยกันนะคะ ซึ่งจะสามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพในเทศกาลวันแม่นี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์รักแม่นะคะ เพื่อให้เข้ากับธีมวันแม่ค่ะ แล้วก็จะมีดอกมะลิช่อนะคะ ขนาดสี่เซนค่ะ สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ แล้วก็กล่องแพ็กเกจหกช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะเอาไว้ทำขายวันแม่กันค่ะ
เทน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ เราก็จะมาเติมกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้กะทิเข้ากับน้ำวุ้นที่เราต้มไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เติมเกลือนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยค่ะ เราก็จะหยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่หยดสีนะคะ บีบขึ้นมา เราจะหยดลงไปตรงเกสรค่ะ แบบนี้เลย เราก็ไล่ๆดูนะคะว่ามีเกสรตรงไหนบ้าง เราก็หยดเข้าไปค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวนะคะ มาเทลงในแม่พิมพ์ดอกมะลิเลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของป้ายคำว่ารักแม่นะคะ หยดสีผสมอาหารสีฟ้าลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาที่หยดสีนะคะ บีบขึ้นมา แล้วก็หยอดลงในคำว่ารักแม่เลยค่ะ แล้วก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยค่ะ หยดสีผสมอาหารสีชมพูลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เทลงในแผ่นป้ายเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นกะทิสีเขียวนะคะ เทลงเป็นพิมพ์ใบไม้แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เราจะลองมาแกะวุ้นช่อดอกมะลิช่อแรกกันนะคะ ที่พิมพ์แบบนี้แล้วก็อ้าพิมพ์เลยค่ะ อุ้ยสวยมากค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มทำช่อดอกที่สองนะคะ ช่อดอกมะลิที่สองนี้เราก็หยอดตรงเกสรเหมือนเดิมค่ะ สำหรับแบบที่สองนะคะ เราจะหยอดใบก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวมาเทลงในแม่พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาแกะวุ้นช่อดอกมะลิช่อที่สองกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และอันนี้จะเป็นป้ายนะคะ นี่สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมกล่องมาแล้วนะคะ จะเป็นกล่องแพ็กเกจนะคะ ที่เราจะใช้ใส่ ก็เอาวุ้นช่อดอกมะลิของเราเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย จะพอดีกับตัวกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเราก็สามารถทำขายทำเป็นของขวัญของฝากวันแม่ได้เลยนะคะ นี่เข้ากับธีมวันแม่นะคะ ก็จะมีคำว่ารักแม่แบบนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเซตนี้เราสามารถทำขายวันแม่นี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาฝามาปิดไว้นะคะ แบบนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นมะลิวันแม่สวยๆของเราค่ะ เป็นวุ้นดอกมะลิวันแม่ง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำขายในเทศกาลวันแม่นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งแผ่นป้ายคำว่ารักแม่ไปแบบนี้ก็สวยงามมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์สวยๆทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ